สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวแป๋มคนโก้จ้า สาวแป๋มกะสิพามาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะค่ะเนาะ กะหม้อกะเดือดแล้วล่ะจ้า ก็เนื้อปลานะคะ บดให้ละเอียดนะคะ ใส่ตะไคร้นะคะ พี่น้องจ๊ะ ใส่ตะไคร้นะคะ สาวแป๋มก็มีตะไคร้นะคะ ที่ปลูกเองนะคะ ที่สวน ก็มีตะไคร้นะคะ เราก็นี่ค่ะ คือตะไคร้ที่สวนเลยนะคะ หั่นนะคะ พอประมาณนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ก็นี่แหละนะคะ ใส่ไปแล้วนะคะ ตะไคร้แล้วก็ทุบกระเทียมไปครึ่งหัวนะคะ สาวแป๋มก็ใส่กระเทียมไปครึ่งหัว แล้วก็เครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงเราก็ใส่ไป ก็ชูรสนะคะ ตามสะดวกนะคะ จะใส่มากใส่น้อยก็อยากแซ่บก็ใส่หลายนะคะ แล้วก็ปลาร้านะคะ มีปลาร้าบดนะคะ ก็ใส่ไปพอประมาณนะคะ กะให้มันนัวเนาะค่ะเนาะ นี่แหละนะคะ ก็จะใส่ปลาร้าบดเข้าไป ใครไม่มีปลาร้าบดนะคะ ก็ใส่ปลาร้าธรรมดาก็ได้ หรือจะใส่ปลาร้าที่ต้มแล้วก็ได้ ตามสะดวกนะคะ นี่ น้ำยาขนมจีนเราก็จะทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า แล้วนี่เราก็มีตีนไก่อวบๆค่ะ พี่น้องจ๋า ตีนไก่อวบๆ เบิ่งแน่พี่น้องนะ ตีนไก่ใหญ่ขนาดนะคะ ซื้อเขาตัดเล็บออกมาให้เรียบร้อยแล้ว สะอาดมากนะ อันนี้ก็คือต้มไประยะหนึ่งนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย มีแต่ตีนใหญ่ๆค่ะพี่น้อง นี่ได้เลยนะคะ อันนี้เลยนะคะ นี่ก็คือเราจะใส่ตีนไก่ลงไปด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะใส่จะต้องหั่นก่อนค่ะ รอต้มไปสักพักนะคะ ตีนไก่ค่ะ ตีนไก่น้ำยาป่าค่ะ ตีนอวบๆ น่ากิน น่ากินค่ะ ตีนใหญ่คัก ตีนอีหยังสมัยใหญ่คักแน่ เบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้อง เป็นตากินหรือเป็นตาย่านเนาะบาดที่นี่ เบิ่งค่ะพี่น้อง ตีนอีหยัง เบิ่งเนี่ย ใหญ่กระดอกนะ ใหญ่คักกระดอก มาค่ะ มากินน้ำยาป่าตีนไก่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ้า ก็เอาหอมลงไปนะคะ แล้วก็เอาลูกโดดลงไปน้ำจ้า แล้วก็ตีนไก่อวบๆค่ะ เห็นว่าค่ะพี่น้อง น่ากินบ่ ตีนไก่เพิ่นเป็นตะกินอีหลีเด้ค่ะนี่ เจ้านี่ โอ้ย เพิ่นตัดเล็บ ตัดเล็บแล้วก็ทำความสะอาดมาให้พร้อมค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ ตีนไก่อีหยังใหญ่ ใหญ่ค่ะ ใหญ่น่ากินมาก โอเค เนี่ย ต้มแป๊บเดียวก็เปื่อยแล้วค่ะ เพราะว่าต้มไปแล้ว แล้วก็เลยเอามาลงในหม้อแกง หม้อน้ำยาป่าอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ปิดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นหอมที่เหลือนะคะ ก็จะมาใส่โรยลงไปเลยนะคะ นี่ก็คือน้ำยาป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอแต่ไปชิมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวแป๋มต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบาย